นี้มาอ่านคำศัพท์นะครับ เกี่ยวกับกีฬา SNOOK หรือ double O ก็ได้นะครับ ER snooker หรือว่ากีฬาสนุกเกอร์นั่นเองครับ VOLLEYBALL volleyball กีฬาวอลเลย์บอลครับ SKI snooker สกีไม่ได้สนุกกี้นะผมอ่านเผลอไปสนุกเกอร์กับกี้เนาะไม่เป็นไรต่อเลย RUGBY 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 เป็นแบบผมไม่เคยเล่นนะไปต่อ SUMO sumo กีฬาซูโม่นะครับ HOCKEY hockey หรือกีฬาฮอกกี้ที่มันตีลูกดำๆแบนๆนะครับเนี่ยประมาณเนี้ยแต่มันเป็นดำๆแบนๆนะครับ ไป GOLF กอล์ฟหรือว่าเล่นกอล์ฟนะครับ หลายหลายคนคงรู้จัก และนี้ครับ FOOTBLABALL ฟุตบอลนะครับอันนี้หลายคนรู้จักเล่นบ่อยด้วยนะครับ BOXING boxing มวยนะครับกีฬามวย JUDO ยูโดนะครับหรือกีฬายูโดคล้ายๆเทควันโดนะ คล้ายๆนะไม่รู้ผมไม่เคยเล่นนะ KARATE คาราเต้คาราเต้นะอันนี้คนก็รู้จักเยอะเนาะไป BASEBALL เบสบอลหรือกีฬาเบสบอลนั่นเองครับ SMIMMING swimming ว่ายน้ำผมไม่ชอบเรียก double นะมันอะไรไม่รู้มันติดปากอะชอบ MM อะไรก็ได้ครับมาต่อ T A B L E table T E N N A เอ้ย N I S tennis table tennis ปิงปอง W E I G H T L I F T I N G weightlifting ยกน้ำหนักนะครับ ต่อไปเลย B A S K E T B A double L basketball บาสกีฬาบาสนะครับ เล่นบาส T E double N I S tennis หรือกีฬาเทนนิสนะครับ ต่อเลย อันนี้ผมชอบด้วยนะ B A D M I N T O N แบดมินตันหรือกีฬาแบดมินตันไอตบด้วยขนไก่นะครับ ผมชอบนะกีฬานี้มาเลยอีกสองคำครับ อันนี้เป็นหมวดหมู่ของอาหารนะครับ ผมลืมบอกไปสองคำเป็นหมวดหมู่ของอาหารนะครับ แล้วเริ่มอ่านกันเลย R I C E rice ข้าวสวย แล้วก็ W A T E R water น้ำนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณนะครับ อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมมีทำการทำคลิปต่อไปนะ แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ